ไม่มีสิ่งภายนอกอันใด ที่จะนะคะอุดมสมบูรณ์และยิ่งใหญ่ไปกว่าโลกภายในของแต่ละคนเอง คุณฟังไม่ผิดค่ะ นะคะเราตามหาความยิ่งใหญ่นอกตัวเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราเพียรพยายามต่อสู้แข่งขันนะคะในชีวิตมามากมายอย่างนับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายแล้วนะคะเราลืมไปว่าความยิ่งใหญ่ที่ไม่ต้องแข่งขันกับใครกลับกลายอยู่ในตัวเราที่เรียกว่าจักรวาลในตัวเองนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่เราเป็นมนุษย์นะคะอยู่ในโลกพลังงานใหม่จำเป็นที่จะต้องศึกษาและเรียนรู้เรื่องนี้ถ้าเราไม่เรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายในเราจะตามเทคโนโลยีไม่ทัน เหตุผลเพราะว่านะคะเทคโนโลยีที่เบิกบานและพัฒนาอย่างก้าวกระโดดต้องการให้ดึงศักยภาพนะคะจากโลกภายในของเรานะคะที่มีพร้อมอยู่แล้วมาตั้งแต่เราเกิดนะคะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปสู่ในโลกภายในเชื่อมโชเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณอันแท้จริงของเรา เราทุกๆคนที่เป็นมนุษย์นะคะจะก้าวทันและเคียงคู่ไปกับเทคโนโลยีและมันจะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อนะคะลูกหลานเราในวันข้างหน้าเพราะอนาคตข้างหน้าจะต้องได้รับการเรียนรู้เกี่ยวกับโลกจิตวิญญาณตั้งแต่อยู่ในระดับครอบครัวคุณฟังไม่ผิดค่ะเพราะโลกมันมีการวิวัฒน์เปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่ใช้นะคะในเรื่องราวกรอบสังคมเดิมๆแต่มันจะเป็นเรื่องราวของการที่จะทำการเชื่อมโยงกับนะคะสิ่งที่มันเป็นพลังที่สูงส่งกว่าในเรื่องราวกายภาพที่มีอยู่ เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบเกี่ยวกับในเรื่องราวของนะคะการใช้กายที่เชื่อมโยงกับจิตก็เหมือนกับการใช้มือถือที่เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ต นึกออกยังคะถ้ามือถือของเราไม่ได้เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตเราจะไม่สามารถนะคะรับข่าวสารหรือข้อมูลใดๆบนโลกออนไลน์ได้เลยนี่คือสิ่งข้อสำคัญแต่ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายของเรานะคะ ใช้ในเรื่องราวของการเชื่อมโยงความรู้และองค์ปัญญาที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่ในโลกภายใน นำมานะคะเพื่อเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดแล้วเราก็ก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้มือถือที่ต่ออินเทอร์เน็ต เพราะองค์ความรู้นะคะที่เกินจากความรู้ที่เราเรียนรู้ได้จากในเรื่องราวของโลกใบนี้น่ะมันมีองค์ความรู้นะคะที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ในคลื่นสนามพลังงานมากมายทีเดียวนะคะในเรื่องราวสนามพลังงานของนะคะระดับไอเดียและความคิดมันล่องลอยนะคะอยู่ชั้นบรรยากาศที่นะคะไม่ได้สามารถเขาเรียกว่าที่มันจะต้องขับเคลื่อนด้วยนะคะ องค์ความรู้ที่อยู่ภายในนะคะสามารถที่จะยกนะคะไปเชื่อมโยงพลังงานตรงนี้ได้ หากใครนะคะเรียนรู้ในการที่สร้างนะคะพลังงานในเรื่องราวของการควบคุมอารมณ์และความคิดตัวเองได้ได้แล้วแล้วก็พลังงานเหล่านี้นะคะก็เตรียมพร้อมที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงต่อองค์ความรู้ที่มีอยู่มากมายมหาศาลที่เรียกว่าจักรวาลแห่งนี้นะคะบางคนเรียกว่าไอเดียปิ๊งแวบบางคนเรียกว่าสายลมแห่งอัจฉริยะซึ่งจะมาแค่เพียง สิบห้า วินาที <laughs> แต่มันก็จะแตกต่างกับตรงที่ว่ามือถือเราเวลาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยากรู้อะไรนะคะก็เข้าที่ Google นี่ก็เหมือนกันนะคะ Google หรือข้อมูลนะคะที่มากกว่าความรู้ที่เราร่ำเรียนมาจึงเรียกว่าปัญญานะคะถึงได้เรียก เอ ไอ คือปัญญาประดิษฐ์นึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่นะคะมนุษย์เราเข้ามาสู่ยุคพลังงานและจะก้าวไปสู่ในเรื่องราวโลกนะคะอันศิวิไล นะเพราะว่าทุกอย่างมีการพัฒนามีการสร้างอย่างไม่หยุดหย่อนค่ะไม่มีใครหยุดหย่อนอะไรเลยนะคะมีแต่การสร้างอยู่ทุกทิวาและราตรีเพื่อตอบสนองให้ทุกคนได้ใช้โลกภายในของตนเองอย่างเข้มข้นและสูงสุดค่ะ